เรามาดูชมหน้าชายชาตรีที่จะเข้าไปแล้วกัน
เนียนเนี่ย บูมเนียนเนียนนี่ เสียงกระดิ่งแบบ มันเป็นประสบการณ์ที่ แปลกใหม่มากแต่ก็ happy ดีนะ
รู้จักหน้าน่าจะไป happy มากเลย
ดูดิดูดิ เจ้าไหม
เงี้ย
เงี้ยนเงี้ยน ไปบูมเงี้ยนเงี้ยนดิ เงี้ยนเงี้ยน วาดรูปอะไรครับ
วาดรูปน้องหมีได้ไหม
เฮ้
โอ้
อุ้ยน้องหมีหน้าเบี้ยว มันจะเป็นหนังสยองขวัญนะ
นั่งสยองขวัญ
หมีบูใช้เข้าโรง
อย่าว่าน้อง ก็พอได้แหละเนาะ
อืม
ได้อยู่ที่แปลว่า
ไม่ได้
ได
อ๋อ
้ เรียกว่าได้
ได้อยู่
พี่บูมได้ไหมครับพี่บูม
เอ้ยเหมือนอยู่
อ๋อ
เหมือนอะไร
ชิโซ
โอเคอุ้ยพอมันอาจจะแบบน่ากลัวนิดนึง
อ๋อ
มาเดี๋ยวเรามาไล่เวทเพื่อเพิ่มความอร่อยพร้อมกันนะคะทำตามน้องเมย์นะโอ้ยชิกุนาเดะคุมะคุมะแล้วก็บีพร้อมกันนะคะ3 2 1โอ้ยชิกุนาเดะคุมะคุมะบี
คือหน้าเนี่ย
ค่ะให้หน่อยนะ
อันนี้ใช่ไหมที่ออกมาบีเนี่ย
ใช่ มึงรู้ป่ะ มันจะเพิ่มความอร่อยให้กับของกินด้วยมึงลองกินดูดิแล้วมันจะมีพลังเว้ย
อุ้ยจ่อ
นี่คือซึมซับพลังแล้ว
เติมพลังเหรอ
คุณภาพ
เออ ได้ฉายาใหม่แล้วนะต้องเรียกว่าพี่หมีบูมนี่พี่หมีบูม
มาเริ่มกันเลยค่ะ1 2 3โอยชิคุนาและคุมะคุมะบีมโอเคค่ะได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ซึมซับพลัง
นายท่านขออนุญาตนะเนื่องจากนายท่านมาที่นี่เป็นครั้งแรกเนาะจะได้รับบัตร
ครับ
Limit Passport นะคะบัตรนี้มีอายุการใช้งานทั้งหมด6 เดือนนะคะ จะได้ใช้ได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะขออนุญาตทราบชื่อนายท่านหน่อยค่ะกี้ชาย เหมือนสมัยแบบเด็กนักเรียนที่เขามีคนชื่อกี้สองคนแต่ว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งอะนะ
ถูกต้องเลยครับ
โอเคอย่าลืมเอามาแลกนะคะ
อ๋อขอบคุณครับครับ นายท่านกี้ชาย นายท่านพี่หมีบูมพี่หมีบูม นายท่านอะไร
อาทิตย์ครับ
ขอดูบัตร นายท่านอาทิตย์อย่าลืมมาแลกนะครับโอ้โห
มาเราจะมาซึมซับพลังของเมดกัน
โอ้ขนาดนั้นเลย ตบโต๊ะเลย
ทางเมด เขาบอก เกาหัวหมีไหมอะ
อ๋อเอาไม่เป็นหน้าหมี เอาลืมถ่ายหน้าหมี
ไอ้หน้าหมี
ไอหน้าหมีเอ้ย ไอหน้าหมี
อ๋อ
ไอหน้าหมี
มาเดี๋ยวเรามาไล่เมนูเพิ่มความอร่อยกันนะโอมจงอร่อยขึ้นเนโกะเนโกะแล้วก็บีมพร้อมกันนะ 3 2 1โอมจงอร่อยขึ้นเนโกะเนโกะบีมเย้
โอเค โอมจงอร่อยขึ้น
ให้หน่อยนะคะ
เนโกะ พี่ว่าเขา สวมบทบาทกันได้ดีมากนะ
ใช่
มันแบบ เข้าถึงอะจิตวิญญาณอะเข้าใจปะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นมันเขาเรียกว่าเมดจริงๆอะนะ
ใช่ เรามาซึมซับพลังของเนโกะ
คือไม่รู้ว่ามันเป็นหน้าอะไรเว้ย
เหมียว
เนี่ย หน้ายิ้มเห็นไหมเห็นไหมหน้ายิ้ม
มันหนูอ่ะ
อ๋อเหรอ
บีม บีม
มันจะอร่อยจริงขึ้นจริงไหม อะไรนะเลียวเหรอ
เรียว
อะไรเนี่ย
เรียว อุ๊ปส์
โหหน้าเละไปแล้ว อ๋อ
เฮ้ยอร่อยจริงปะวะ
เฮ้ยอร่อย
เรียว
เรียว
เฮ้ยมันอร่อยขึ้นว่ะ
เบียวเราเบียว
เฮ้ยมันอร่อยขึ้นจริงนะ
พี่เจ มันอร่อยอยู่แล้ว มันอร่อยอยู่แล้วมันหวานมันอร่อย
เนี่ยมันอร่อยมาก แต่มันได้ความรู้สึกว่า เอาใจใส่ take care ลงไปอ่ะ
อ๋อ
มันเลยแบบ โอ้มันมีคอนเฟกต์ข้างล่างด้วยอ่ะ นั่น เอามันไม่โฟกัสอะลึกเกินหรือเปล่า จีบูม เย็นเย็น พี่หมีบูม นายท่านอาทิตย์นี่ ทนอะไรนะ
ฮะ
ทนพลังไม่ไหว
โซยพลังหมดแล้ว
เกลี้ยงของจริง มันเป็นอะไรที่แบบว่า มิติใหม่มากเลยเว้ย เออ เหมือนเราเข้าไปแล้วเราเหมือนอยู่ในโลกอะไรสักอย่างเว้ย เหมือนแบบ เราต้องถูกสะกดอยู่ในนั้นอะในมนต์นั้นอะ มาลองได้นะ MBK เมดคาเฟ่ นั่นแหละ มาลองได้ ครับ ไว้โอกาสหน้ามาใหม่ เจอกัน
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว